สวัสดีครับองอาจธนบุรีนะครับ วันนี้พามาดูเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับนะออกวัดถ้ำสิงโตทองปีสองหนึ่งนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ให้พี่ๆดูด้านหน้านะครับ พื้นเหรียญนะครับ ปั๊มลงมาเป็นเส้นทั้งพื้นเหรียญเลยนะครับ และข้างบนเนี่ยครับขอบเหรียญก็จะมีเส้นซ้อนอีกหนึ่งเส้นนะครับ ด้านหน้านะ ด้านหลังนะครับ ใต้ห่วงก็จะมีเส้นซ้อนนะครับ และพื้นเหรียญนะครับ เป็นเส้นวิ่งตัดทั้งเหรียญเลยนะนะครับ เหรียญนะครับ ตึงเรียบนะครับ ไม่มีผดไม่มีกากนะครับ จุดจ่ายเงินตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ตรงรอลิงก็จะมีร่องอยู่ อ่าดูกันเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ก็มีเส้นซ้อน อ่าโอเคนะครับ เห็นไหมครับ เส้นเต็มทั้งเหรียญนะครับนะ ด้านหน้านะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ย้ำนะนะครับ เหรียญจบที่ตัวตัดเห็นไหมครับ มีเส้นซ้อน ตรงใต้ห่วงนี่นะครับ เส้น อ่าทั้งเหรียญเลยนะครับนะ เหรียญตึงเรียบนะครับนะ ไม่มีผดไม่มีกากนะครับ เหรียญจะไม่หนามากนะครับ นี่ตัดขาดเลยนะ เห็นไหมครับ ตัดขาดเลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับสำคัญมากๆจุดจ่ายเงินนะ เห็นไหมครับ ตรงรอลิงนะครับ ก็จะมีหลุมอยู่ร่องลึกๆนะครับ นี่ อ่ะโอเคนะนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำทุกคลิปนะ เหรียญจบที่ตัวตัดนะครับ อ่า ทุกวันนี้งานทำออกมาดีนะครับนะ ย้ำนะครับ เหรียญจบที่ตัวตัดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ องอาจธนบุรีนะครับ สวัสดีครับ